สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันนะคะ เรื่องจากธรรมเทศนาของหลวงพ่อจำรัดพพัสโร เนื้อหานี่น่าสนใจมากเลยนะคะ เป็นบทเทศนาที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ตรงของท่านเลย ทั้งเรื่องเหนือธรรมชาติ การปฏิบัติธรรม
ใช่ครับ เรื่องที่ท่านเจอมากับตัวตอนธุดงค์สร้างวัดอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อคิดดีๆ เยอะเลย เราจะมาลองสำรวจเรื่องพวกนี้กันนะคะว่ามีประเด็นไหนน่าสนใจบ้าง
ครับผม คือบทเทศนานี้ก็ให้ภาพที่น่าสนใจมากเลยนะ เกี่ยวกับโลกอีกมิติหนึ่งควบคู่ไปกับหลักปฏิบัติทางพุทธศาสนาจริง ๆ เราจะได้เห็นว่าประสบการณ์ของท่านเนี่ยมันสะท้อนคำสอนเรื่องกรรม เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็พลังของจิตที่ฝึกมาดีแล้วได้ยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะมุมมองของท่านต่อสิ่งลี้ลับต่างๆ เนี่ยน่าสนใจมากครับ
ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมคะ ที่ฟังดูแบบว่า โห เหลือเชื่อเหมือนกัน คือเรื่องที่หลวงพ่อเล่าว่าเคยเจอพระอินทร์ตอนปฏิบัติธรรมในป่า
อ๋อ ครับ เรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ คือพระอินทร์นี้ต้องลงมาทำบุญด้วยเหรอคะ มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับภพภูมิสวรรค์ในมุมมองพุทธะหรือเปล่าคะ
ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ คือตามที่หลวงพ่อเล่าเนี่ยไม่ใช่แค่พระอินทร์นะ แต่รวมถึงเทวดาอื่น ๆ ด้วย เหตุผลก็คือ แม้จะอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าเรา มีความสุข มีทิพยสมบัติ แต่ก็ยังไม่เที่ยงนะครับ ยังไม่พ้นกฎแห่งกรรม
อ๋อ ค่ะ
บางท่านเนี่ยสมัยเป็นมนุษย์อาจจะไม่มีโอกาสได้เจอพระพุทธศาสนา หรือทำบุญไว้น้อย
ค่ะค่ะ
การมาฟังธรรมมาใส่บาตรกับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยก็เลยเป็นการสร้างบุญเพิ่มเติม เพิ่มกำลัง เพิ่มบารมี หรือที่ท่านเรียกว่ารัศมีทิพย์นะครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้ว
ซึ่งมันก็เป็นจำเป็นต่อการดำรงอยู่ในภพภูมินั้น หรือเพื่อจะได้ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีก บางทีท่านก็แปลงกายมา แบบว่าไม่ให้รู้ว่าเป็นใคร
แปลงกาย
ครับ เช่น เป็นกระรอกเผือก มารอรับส่วนบุญอะไรแบบนี้ก็มีตามที่ท่านเล่ามานะ มันก็ชี้ให้เห็นว่า แม้แต่เทพก็ยังต้องเพียรสร้างกุศลอยู่เสมอครับ
โห น่าสนใจจังค่ะ คือสวรรค์ก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดเนาะ ยังต้องสั่งสมบุญบารมีต่อไป ทีนี้มาถึงอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เรื่องวัดถ้ำพระกุที่นครศรีธรรมราช
ครับ ถ้ำพระกุ
ใช่ค่ะ ที่หลวงพ่อเล่าว่า โอ้โห ผีดุมาก จนพระหรือแม่ชีที่เคยไปอยู่เนี่ย อยู่ไม่ได้นานเลย เรื่องนี้มันมีความซับซ้อนมากกว่าแค่เรื่องผีดุเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันเชื่อมโยงหลายอย่างมากเลย คือหลวงพ่อเล่าว่าท่านเห็นนิมิตตอนนั่งสมาธิ
นิมิต
ครับ เป็นภาพฤาษีมานิมนต์บอกให้ไปโปรดที่ถ้ำนั้น ท่านก็เลยเดินทางไปพักที่ถ้ำพระกุเนี่ยแหละครับ แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นคือ มันไปเชื่อมโยงกับอดีตชาติของท่านเอง
อดีตชาติของหลวงพ่อเหรอคะ
ครับ ท่านระลึกได้ว่าเคยเกิดเป็นคนเลี้ยงควายอยู่แถวๆนั้น แล้วก็เสียชีวิตในถ้ำนั่นแหละ เพราะถูกงูเหลือมกิน
โห
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับที่ท่านเคยเห็นภาพกองกระดูกตัวเองในสมาธิก่อนหน้านั้น และพอไปสำรวจจริง ๆ ในบริเวณที่เห็นในนิมิต ก็ไปเจอกองกระดูกจริง ๆ ครับ
โห สุดยอดเลยอะค่ะ ทั้งนิมิต ทั้งเรื่องอดีตชาติ แล้วยังมาเจอหลักฐานจริงอีก มันบอกอะไรเกี่ยวกับพลังของสมาธิ หรือว่าความเชื่อมโยงของกรรมตามคำสอนของท่านบ้างคะ
คือตามคำสอนของท่านนะครับ นี่ก็เป็นภาพสะท้อนของกรรมเก่าที่มันผูกพันกับสถานที่นั้นนะครับ การที่ท่านเคยเกิดเคยตายที่นั่น มันก็สร้างเหมือนแรงยึดเหนี่ยวบางอย่างทำให้เกิดนิมิตขึ้นมา แล้วก็เป็นเหตุให้ท่านต้องกลับไปโปรดวิญญาณต่างๆ ที่อาจจะรอคอยอยู่ที่นั่น
อ๋อ ค่ะ
มันก็เป็นการยืนยันเรื่องภพชาติ เรื่องการส่งผลของกรรมข้ามภพข้ามชาติ ที่ท่านประสบมาโดยตรงเลย แล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถของจิตที่ฝึกสมาธิมาดีแล้ว จนมีกำลังพอที่จะระลึกรู้เรื่องในอดีตได้นะครับ
ฟังแล้วทึ่งในความเชื่อมโยงจริง ๆ ค่ะ แล้วประสบการณ์ที่ท่านเผชิญหน้ากับวิญญาณที่แบบขึ้นชื่อเลยว่าดุมากๆ อย่างผีปู่หลุบที่ชุมแพขอนแก่นแล้วคะ อันนั้นท่านรับมือยังไง
อ๋อผีปู่หลุบนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ท่านเล่าบ่อยนะครับ เป็นวิญญาณของอดีตนายทหารเก่าที่มีฤทธิ์เดชมาก ชอบรบกวนพระธุดงค์ ชาวบ้านแถวนั้นก็กลัวกันมาก คือทั้งหลวงปู่ศรีมหาวิโร ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน แล้วก็ตัวหลวงพ่อจำรัดเองเนี่ยได้ใช้วิธีการโปรดนะครับ ไม่ใช่การปราบ
โปรดไม่ใช่ปราบ
ใช่ครับ คือท่านใช้วิธีแสดงธรรมเทศนาให้ฟัง เน้นเรื่องโทษของการยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนในอำนาจในสิ่งต่างๆ คือชี้ให้เห็นว่าไอ้ความยึดมั่นนี่แหละ มันเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง
อ๋อ คือใช้หลักธรรมะเป็นเครื่องมือในการคลี่คลายปัญหา ไม่ใช่การไปสู้รบด้วยอำนาจ ด้วยคาถาอาคม
ถูกต้องเลยครับ ในมุมมองของท่านเนี่ยคือการใช้เมตตาและปัญญาเป็นหลักเลย เมื่อวิญญาณนั้นได้ฟังธรรม เกิดความเข้าใจขึ้นมา ยอมคลายความยึดมั่นถือมั่นลง ความดุร้ายความอาฆาตมันก็จะลดลงไปเอง
ค่ะ
ท่านมองว่าวิญญาณเหล่านี้จริง ๆ ก็น่าสงสารนะ เพราะยังเวียนว่ายอยู่ในความทุกข์ การได้ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ด้วยธรรมะเนี่ยถือเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง ท่านไม่ได้มองว่าน่ากลัว แต่กลับมองว่าเป็นโอกาสในการบำเพ็ญเมตตาบารมีมากกว่าครับ
การเน้นเรื่องเมตตานี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เห็นว่าท่านเน้นเรื่องการภาวนาพุทโธควบคู่ไปกับการแผ่เมตตาตลอดเวลาด้วยใช่ไหมคะ สิ่งนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะในทางปฏิบัติ
ครับใช่เลย
ท่านสอนให้มีสติอยู่กับปัจจุบันด้วยการบริกรรมพุทโธอยู่เสมอ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ การแผ่เมตตาออกไป ให้สรรพสัตว์ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ยตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม
แผ่ไปเรื่อย ๆ เลย
ใช่ครับ แผ่ไปเรื่อยๆ ผลจากการปฏิบัติแบบนี้นะครับทำให้ท่านประสบพบเจอเรื่องอัศจรรย์บ่อยครั้งมากๆ เช่น บางทีก็ได้รับความช่วยเหลือจากเทวดาโดยไม่คาดฝัน หรือมีคนฝันเห็นท่าน แล้วก็เอาของมาถวาย ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
โอ้
เชื่อกันว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ มีพลังงานพิเศษ ที่วัดถ้ำพระกุนั่นแหละครับ ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านไปเพียรปฏิบัติกรรมฐาน แล้วก็แผ่เมตตาอย่างสม่ำเสมอในบริเวณนั้น
แสดงว่าพลังของเมตตากับการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจริง ๆ จังๆ เนี่ยมันส่งผลได้จริงในระดับที่ปรากฏเป็นรูปธรรม หรือเป็นปรากฏการณ์พิเศษขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วเรื่องการทำบุญให้ทานล่ะคะ มีข้อคิดอะไรที่น่าสนใจจากประสบการณ์ของท่านอีกบ้างไหมคะ
มีครับ มีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ท่านเล่าว่าสมัยก่อนนู้นท่านเคยได้รับคำสอนที่อาจจะเข้าใจผิด ๆ มาว่า การแผ่เมตตาให้คนอื่นมาก ๆ เนี่ย จะทำให้บุญของตัวเองหมดไป
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่พอท่านได้มาปฏิบัติจริง ๆ ลองแผ่เมตตาออกไปเรื่อย ๆ กลับพบความจริงที่มันตรงกันข้ามเลย คือท่านบอกว่า ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ ยิ่งเราสละความตระหนี่ถี่เหนียวออกไป ยิ่งแผ่ส่วนบุญให้ผู้อื่น จิตใจเรากลับยิ่งมีความสุข มีกำลังมากขึ้น บุญบารมีมันก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปอีกครับ ไม่ได้หมดไปไหนเลย
อ๋อ หลักการยิ่งให้ยิ่งได้นี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ท่านเน้นมาก ๆ ว่าการสละออกทางความโลภโกรธ หลง การยึดมั่นในตัวตนอัตตาต่าง ๆ เนี่ย แล้วก็การให้ทาน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ หรือแม้แต่การให้อภัย การแผ่เมตตาในใจ เหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างบุญที่แท้จริงทั้งนั้นเลย ซึ่งมันก็จะนำมาซึ่งความสุข ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ เรื่องราวทั้งหมดจากหลวงพ่อจำรัดพภัสโรเนี่ย ก็ชี้ให้เราเห็นภาพความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ ระหว่างโลกมนุษย์ โลกทิพย์แล้วก็โลกวิญญาณ แล้วก็ยังเน้นย้ำถึงพลังของการปฏิบัติธรรมจริง ๆ ทั้งสมาธิภาวนา การแผ่เมตตา การให้ทาน ว่ามันสามารถส่งผลเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็ต่อสรรพสิ่งรอบข้างด้วย
ถูกต้องเลยครับ เป็นการนำเสนอคำสอนทางพุทธศาสนาที่ลึกซึ้ง ผ่านประสบการณ์จริงที่ ทั้งน่าทึ่งแล้วก็ให้ข้อคิดข้อเตือนใจเราได้มากมายเลยครับ ทีนี้ก่อนจะจบรายการกันไปนะครับ อยากจะฝากแง่คิดทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งจากเรื่องราวเหล่านี้แหละครับ
ได้เลยค่ะ
คือแนวคิดที่ว่าคณะเทพอย่างพระอินทร์ที่ท่านมีทิพยสมบัติมากมายมหาศาลแล้วเนี่ยยังต้องขวนขวายหาทางสร้างบุญเพิ่มเติมอยู่เลย แล้วมนุษย์อย่างเราๆท่านๆล่ะครับ ที่ยังมีกิเลสยังมีความทุกข์อยู่เนี่ย ควรจะประมาทในการสร้างบุญสร้างกุศลหรือเปล่า
อื ม น่าคิดมาก ๆ ค่ะ
ครับ หรืออีกมุมหนึ่งที่ท่านสอนไว้ก็น่าสนใจนะครับ คือการที่เราใช้ถนนหนทาง ใช้สาธารณูปโภคต่างๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย หลวงพ่อท่านมองว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นได้จากบุญบารมีของผู้สร้างของส่วนรวมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะผู้ใช้ก็ควรจะมีความกตัญญูรู้คุณต่อสิ่งเหล่านี้ด้วย ไม่ใช่ใช้ไปเฉย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆ ครับ ก็เป็นมุมมองที่ชวนให้เรากลับไปขบคิดต่อยอดได้ดีทีเดียวครับผม
ค่ะ ก็เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ยินดีครับ